สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับ METAVERSE RESOLUTION กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมเราก็มีความรู้ดีๆ ที่จะมาบอกต่อกับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการยิงโฆษณาโปรโมทไลฟ์นะครับหรือว่าการยิงแอดไลฟ์สดนะครับผมที่ทุกคนนะครับกำลังต้องการในตอนนี้นะครับผมซึ่งเป็นการยิงแอดที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชอบมากๆนะครับในตอนนี้นะครับผมด้วยฟีเจอร์การยิงโฆษณาที่เรากำลังไลฟ์สดได้นะครับผมซึ่ง ฟีเจอร์นี้นะครับก็ได้มาบูมในช่วงปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับผมแต่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ลองนะครับผมรวมถึงประเด็นหลักที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ บัญชีโฆษณานะครับที่จะใช้ในการยิงโฆษณาโปรโมทไลฟ์ของเรานะครับผมว่าเราเนี่ยต้องใช้บัญชีโฆษณาแบบไหนนะครับผมถึงจะสามารถนำมายิงแอดไลฟ์สดได้นะครับเพราะไม่ใช่ว่าบัญชีไหนก็ได้นะครับผมที่จะสามารถทำการขึ้นโฆษณาของการไลฟ์สดได้นะครับผมก็ต้องมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ฟังผมพูดแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับแนะนำให้มาอ่านในเว็บไซต์ METAVERSE RESOLUTION นะครับผมเพียงเราเข้ามาที่เว็บไซต์ METAVERSE RESOLUTION นะครับผมแล้วก็เข้ามาที่หน้าทริคแก้ปัญหานะครับเราก็จะเจอกับบทความมากมายเลยนะครับผมรวมไปถึง เรื่องที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับว่าบัญชีโฆษณาแบบไหนนะครับที่เหมาะกับการโฆษณาโปรโมทไลฟ์กันเลยนะครับมาดูที่บัญชีโฆษณาตัวแรกกันเลยนะครับที่เหมาะกับการยิงแอดไลฟ์สดนะครับผมก็คือบัญชีโฆษณาส่วนตัวของเพื่อนๆเองนะครับที่บัญชีโฆษณาส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับการยิงแอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับใช้งานบัญชีโฆษณาของเพื่อนๆอยู่ตลอดเนี่ยก็คือบัญชีส่วนตัวของเราเอามาใช้ยิงแอดนะครับอยู่ตลอดบัญชีโฆษณาส่วนตัวของเราจะมีความน่าเชื่อถือที่เยอะกว่าบัญชีอื่นๆนะครับจะมีความน่าเชื่อถือกว่าบัญชีที่เราซื้อมาจากที่ร้านอีกนะครับผมเพราะว่าเราใช้ทำทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพจก็คือการลงคอนเทนต์หรือว่าการเคลื่อนไหวของบัญชีเนี่ยมันดูปกติและเป็นสิ่งที่ทาง Facebook นะครับหรือว่า Meta เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับเพราะว่ามีการ Active บัญชีอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงบัญชีโฆษณาด้วยนะครับผมถ้าเราเข้าไปใช้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีการยิงแอดมีการตัดเงินที่ดีเนี่ย เราก็จะ มีโอกาสนะครับบัญชีส่วนตัวของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะสามารถใช้ในการยิงแอดไลฟ์สดได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะครับไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับโอเคครับและนี่นะครับก็เป็นบัญชีโฆษณาส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งผมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับผมการที่เราใช้งานบัญชีโฆษณาส่วนตัวของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยและไม่ละเมิดกฎของทาง Facebook เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทางระบบของ Facebook นะครับก็จะเพิ่มวงเงินต่อวันในการยิงแอดของเรานะครับ แล้วก็ปลด limit ของบัญชีของเราเนี่ยให้สูงขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามการใช้งานของเรานะครับผมอย่างของผมก็ยิงได้ 8,000 บาทต่อวันนะครับ และที่สำคัญนะครับเราก็จะสามารถปลดล็อกนะครับผมฟีเจอร์โฆษณาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดูนะครับนี่นะครับผมเราจะปลดล็อกฟีเจอร์ขั้นสูงนะครับของการโฆษณานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินที่ใช้จ่ายได้สูงขึ้นต่อวันนะครับ หรือว่ามูลค่าของเวอร์ชันนะครับที่ให้ได้มากที่สุดนะครับผมการนำเข้าแคมเปญโฆษณาหลายรายการนะครับผมหรือว่าจะเป็นโฆษณาแบนเนอร์ overlay นะครับรวมไปถึงโฆษณาวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าใครที่ใช้บัญชีโฆษณาส่วนตัวอยู่แล้ว ให้ลองกลับไปเช็คดูนะครับว่าเราสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ขั้นสูงได้เต็มรูปแบบหรือยังนะครับผมเพราะว่าบัญชีโฆษณาส่วนตัวของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบัญชีโฆษณาที่ดีมากๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานมาอยู่แล้วนะครับผมก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะสามารถใช้งานโฆษณาถ่ายทอดสดได้นะครับผม โอเคครับบัญชีโฆษณาแบบที่2นะครับที่เราแนะนำนะครับที่สามารถใช้ในการยิงแอดไลฟ์สดนะครับหรือว่าโปรโมทไลฟ์ได้เนี่ยก็คือบัญชีโฆษณาเก่านะครับวงเงินสูงนะครับตั้งแต่ปี 2023 ลงไปนะครับ2023 2022 นะครับบัญชีพวกนี้เนี่ยจะมีความแข็งที่มากกว่าบัญชีอื่นๆนะครับถ้าสมมุติว่ามันสามารถรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับผมเพราะว่าทาง Facebook เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นบัญชีปีเก่าๆเนี่ยถ้าไม่ถูกใช้งานบ่อยๆ ก็แทบจะปิดทิ้งแบบ ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีอยู่นะครับผมใครเก็บไว้เนี่ยให้เรานะครับลองกลับมาเช็คดูนะครับว่าเราเนี่ยมีบัญชีโฆษณาปีเก่าที่วงเงินสูง และก็ตั้งแต่ปี 2023 ลงไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ผมก็มีบัญชี โฆษณานะครับวงเงิน 1,500 ดอลนะครับผมก็ประมาณ 50,000 บาทนะครับ ในคลังบัญชีโฆษณาของผมนะครับจะเห็นได้ว่าบัญชีโฆษณาของผมนะครับจะมีวงเงิน 1,500 ดอลลาร์นะครับถึง 4-5 บัญชีเกือบจะทั้งหมดในเซ็ตที่ผมเก็บไว้นะครับผมที่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ บัญชีพวกนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงที่เยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถรอดจากการตรวจสอบมาได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นปีเก่าอีกนะครับผมเรามาดู ID นะครับที่มันยังใช้ได้กันนะครับผมเรามาดูข้อมูลกันนะครับ ตัวนี้นะครับ limit หรือวงเงินต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ สร้างเมื่อปี 2022 นะครับcreation time นะครับผมเป็น personal act นะครับ ซึ่ง ถ้าใครมีนะครับโอ้โหบัญชีแบบนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะครับวงเงิน 1,500 ดอลลาร์เนี่ยสามารถที่จะ ยิงโฆษณาได้แน่นอนนะครับผมเกือบ 90% เลยนะครับผมใครที่มีอยู่ก็ลองไปใช้กันได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทาง METAVERSE RESOLUTION ก็มีบริการให้เล็กน้อยนะครับผมซึ่งมีอยู่จำนวนน้อยมากๆแล้วนะครับผมโอเคครับบัญชีสุดท้ายนะครับก็คือบัญชีโฆษณาจาก BM นะครับและมีวงเงินสูงนะครับผมแต่ย้ำนะครับว่าเฉพาะช่วงนะครับที่จะสามารถใช้งานได้นะครับผมส่วนมากเนี่ยบัญชี BM เนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยจะได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะสามารถใช้งานฟีเจอร์การยิงโฆษณาไลฟ์สดเนี่ยได้ไวกว่าบัญชีโฆษณาส่วนตัวนะครับแต่ต้องย้ำว่าเป็นเฉพาะช่วงนะครับผมเพราะบางช่วงนะครับถ้าหากระบบตรวจสอบนะครับว่า บัญชีโฆษณาประเภทนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยบอทหรือว่า โปรแกรมเนี่ยด้วยจำนวนมากๆในครั้งเดียวเนี่ยบัญชีพวกนี้จะถูกตรวจสอบนะครับแล้วก็โดนปิดนะครับผมเพราะว่าเป็นการใช้บอทหรือโปรแกรมในการสร้างนะครับผมทำให้มัน ละเมิดกฎของทาง Facebook อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งทาง Facebook เนี่ยจะค่อยๆทยอยไล่ปิดบัญชีโฆษณาประเภทนี้นะครับผมแต่ถ้าใครยังมีอยู่นะครับก็ลองกลับไปเช็คดูได้นะครับผมว่าบัญชีโฆษณาของเพื่อนๆเนี่ย สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมโดยเข้ามาที่บัญชีธุรกิจหรือว่า portfolio ของเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูที่บัญชีโฆษณานะครับผมแล้วก็เข้าไปเช็คดูนะครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาที่บัญชีธุรกิจแล้วส่วนมากก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผมให้เรามาที่บัญชีนะครับผมแล้วก็ เลือก ID โฆษณานะครับที่เราต้องการเช็คนะครับผมแล้วก็ไปที่เปิดในตัวจัดการเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมให้เราลองเช็คดูนะครับผมว่าวงเงินเนี่ยมันสูงพอหรือเปล่านะครับแนะนำนะครับถ้าจะใช้ในการโฆษณาไลฟ์สดนะครับผมต้องเป็นวงเงินนะครับ 8,000 ต่อวันขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถใช้ในการยิงโฆษณาไลฟ์สดได้นะครับแต่ก็ต้องรอดูเป็นช่วงๆนะครับผมสำหรับบัญชีประเภทนี้นะครับผมซึ่งถ้าใครมีอยู่ก็ลองไปใช้งานกันดูได้นะครับเพราะบัญชีประเภทนี้นะครับผมตอนนี้นะครับก็เราหาซื้อได้ตามร้านขายบัญชีโฆษณาทั่วไปได้เลยนะครับผมแต่ราคาบัญชีก็อาจจะสูงหน่อยหรือว่าต่ำหน่อยก็แล้วแต่ที่นะครับเพื่อนๆสามารถพิจารณาได้จากการบริการแล้วก็ราคานะครับผมแล้วก็เลือกใช้บริการกับร้านขายบัญชีโฆษณา Facebook กันได้เลยนะครับโอเคครับในวันนี้นะครับเรื่องบัญชีโฆษณาที่เหมาะกับการโปรโมทไลฟ์เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมสรุปคร่าวๆเลยนะครับผมก็คือบัญชีโฆษณาที่เหมาะกับการโปรโมทไลฟ์สดเนี่ยต้องเป็นบัญชีที่ไม่ละเมิดนโยบายของทาง Facebook นะครับผมไม่เคยมีการโดนปฏิเสธหรือว่าบัญชีโฆษณาเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งใสนะครับผมและก็มีวงเงินที่สูงเลยนะครับโดยบัญชีที่แนะนำนะครับก็คือ1นะครับ บัญชีโฆษณาส่วนตัวนะครับที่เราใช้อยู่ประจำแล้วก็หักเงินอยู่ประจำนะครับอันนี้มีอัตราที่ จะใช้ได้เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผม2นะครับก็คือบัญชีโฆษณาปีเก่านะครับที่วงเงินสูงนะครับแล้วก็เป็นบัญชีโฆษณาตั้งแต่ปี 2023 ลงไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของแรนะครับไอเทมหายากนะครับถ้าใครมีก็ลองเอามาใช้กันได้นะครับผมแล้วก็บัญชีโฆษณาที่3นะครับก็คือบัญชีโฆษณาจาก BM หรือว่า Portfolio นะครับผมที่วงเงินสูงมากกว่า 8,000 นะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็สามารถลองไปใช้งานได้เหมือนแต่สำหรับบัญชีประเภทนี้นะครับก็ต้องรอเป็นช่วงจังหวะเวลาของมันนะครับถ้าช่วงไหนนะครับที่มันโดนตรวจสอบหนักๆนะครับจะบัญชีโฆษณาจะโดนปิดง่ายมากๆเลยนะครับผม ก็ต้องรอจังหวะในการใช้งานบัญชีโฆษณาประเภทนี้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสะดวกที่จะใช้บัญชีโฆษณาประเภทไหนนะครับในการโฆษณาโปรโมทไลฟ์นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผมทาง METAVERSE ของเราเองก็มีบริการเช่นกันนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line Official ของทาง METAVERSE นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น QR Code ไว้ที่หน้าจอให้ตอนนี้นะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง METAVERSE RESOLUTION นะครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้กับทางทีมงาน METAVERSE RESOLUTION ของเรานะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานบัญชีโฆษณา Facebook หรือว่าเรื่องต่างๆนะครับที่จะมาปรึกษาเพื่อนๆสามารถทักเข้ามาได้ที่หน้า Line OA ได้เลยนะครับตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ